คุณครูไก่ขอพี่นิ้วทั้งสองจิ้มไว้ที่พี่แก้มค่ะ แล้วสลับสับเปลี่ยนพร้อมกับนับ1ถึง10นะคะ พร้อมแล้วนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เยี่ยมค่ะ ขออีกหนึ่งรอบค่ะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เยี่ยมค่ะ ขอพี่นิ้วจิ้มที่พี่คางและพี่หัว พร้อมแล้วนับสลับสับเปลี่ยนนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขออีกหนึ่งรอบค่ะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เยี่ยมค่ะ ขอพี่นิ้วจิ้มที่พี่แก้มหนึ่งข้างและพี่หัวค่ะ พร้อมแล้วสลับสับเปลี่ยนนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขออีกหนึ่งรอบค่ะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เยี่ยมค่ะ ต่อไปคุณครูไก่ขอพี่นิ้วจิ้มที่พี่หัวและพี่เอวค่ะ สลับสับเปลี่ยนนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เยี่ยมค่ะ อีกหนึ่งรอบค่ะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เยี่ยมค่ะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่น่ารักและตั้งใจนะคะ